ปลอกคอแมว เออ ต้องลูกโป่งน้ำคนหน่อย เอาไปให้แมว <laughs> ได้ยินเสียงลุงนั่น ลุงแนน <laughs> ว่านี่ไปซื้อปลอกคอแมวคำๆ <laughs> แต่แมว ลุงเอาแมวออกมาใส่ให้แมว
มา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 ใส่มาใส่มาเรียกมาใส่มาใส่
ใส่วิดีโอถ่ายวิดีโอในเด้อจ้า
มาใส่มาใส่ ต้องขังมันไว้
จ้านั่นลุงเอาแมวออกมาแล้ว
เดี๋ยว Emma จะถ่ายวิดีโอ
ตัวบ่มีโบตัวเถือก ตัวมีโบตัวแม่
ของเก่าของเก่าได้ให้บอกเทาพอดี
แล้วก็อันนึง สีเหลืองให้จักรแลนพะนะว่าค่ะ
ไอ้ตัวผู้นอนหลับ
จ้า
อยู่อย่างเงี้ยนอนดี
สีแดงมีโบด้วย นั่นใส่ตัวสีดำ ดำแดง ยายตั้งชื่อให้ไป <laughs> มีชื่อบ่สุโตไปค่ะ
ไม่มีตัวเดียว มีตัวเดียวตัวนี้น้ำข้าว น้ำข้าวใช่ไหม
น้ำข้าวตัวสีขาวน้ำขาวค่ะ
เดี๋ยวลุงจะตัดให้มันอีกจักหน่อย
น้ำขาว สิมีสีขาวล้วนแล้วก็ดำล้วน แล้วก็ขาวดำ
อันนี้ขาวล้วนอ่ะแปลกเขานะแม่ก็ดำ
ค่ะ จ้า จ้า สามตัวพอดีเลยตัวหนึ่งกับผสมซะ จ้า
ตัวนี้ตัวผู้ด้วย
จ้า
น้ำข้าว
ตัวนี้ให้สีขาวๆค่ะ
ตัวนี้ให้ตัวสีขาวตัวสีขาวอ๋อตัวนี้มัน
น้ำข้าวน้ำข้าว
น้ำข้าว
จ้า จ้า อันนี้ให้สีขาวโอ้จากเวยคนหน่อยจ้าจ้า
เพิ่นฮู้จักได้บ่มีโบเด้เพิ่นว่าบ่มีโบให้ตัวสีขาว
เพิ่นเรียกเอาเองค่ะ เรียกเอาเองเลย <laughs> จ้า แม่นบ่ค่ะสีขาวตัวเถิกเด้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
จ้า มันบ่มีโบใส่ตัวเถิก
เลย Emma เรียกเองบ่จ้า มันสิใส่ให้มันโอ้ย
น้ำขาวน้อย นั่นไปแล้ว
ดีมันก็ดึง
พอดีบ่ค่ะเฮ็ดใหญ่
วันนี้พอดีอยู่
ไปบ่
ซุมนี้มันใหญ่ต้องได้ตัด
จ้า หนูบ่ฮู้ว่าสิซื้อแบบใด
ซุมนี้ต้องได้ตัดออกตัดออกก็
อ๋อต้องได้ตัดอ๋อ มันใหญ่โพดค่ะ
โอ้ยขาวแหม
ว่าแม่นสิบ่มีซ้ำเด้ค่ะพี่แนนเมื่อวานนี่ว่าแม่นมีแต่ของใช้ของคนเนาะว่าแม่นของสัตว์ของหยังบ่มี
โอ้ อยู่ใส่
วันช็อปไหมค่ะ
อ๋อ
จ้า มีซุแนว
Emma ใส่ได้หรอ
โอ้ยมาใส่ให้นางดำมันมักหลายนางดำเนี่ย
หมุนเข้าไปหาแมว หมาหน่อย
ลุงขึ้นก่อน ลุงขึ้นแล้ว
เอ้า สีม่วง ใส่เบิ่งแม่เบิ่ง
เดี๋ยวต้องวัดตัดออก มันยาวโพด
โอ้ยนี่เส้นเก่า เห็นเลย จ้ะ ตัวสีขาวตัวนี้ตัวเถิก นี่ค่ะนี่บ่มีโบ หืมหืมแข็งแล้วใหญ่แล้วใหญ่เร็ว
มันเหมือนเข็มขัดหรือมั้งใช่ไหม
จ้าคือเข็มขัดคือสายนาฬิกาจั่งซี้แหมพี่แนน
เออล่นเอา
วนอยู่คนหน่อย เอ้าความไปความมาอยู่ อ้าวตัวนี้มันมาหาแม่แล้วลูกใจน้ำข้าว <laughs> ยายตั้งชื่อให้ชื่อว่าน้ำข้าวพะนะคะ
เนี่ยบักเทาน้อยบักเทาน้อยเริ่มเล่นด้วยละ
เอ้า ใส่ปลอกคอให้แมวค่ะ
<laughs>
ลุงเอาปลอกเก่ามันออกไหมลูก
ดูนางดำ
เอาอันใหม่ใส่
ว่านางดำสีเหลืองเข้ากันดีเว้ยมันตัดกันดีเดียว
ดำกับเหลืองเนาะค่ะเนาะ
เออสว่างดีเนาะสีเหลืองเหรอ
ตัดกันดี จ้า เอาออกซะลูก
เนี่ยลุงอันมาแล้วลุงอันตัดให้แล้วนะ
แล้วลุงอันเอาอันใหม่ใส่ให้มัน จักกะแล่นตะกี้มันจักกะแล่นน้อย พ้อกันอีกเทื่อนึงบ่โดนปานใด ได้ลูกแล้ว <laughs> 3ตัว นี่ค่ะลูกตัวสีผสมนั่นคือกันเลยสีคือกันด่างหม่องเดียวกัน
โอ้ยงามเด้อบัดนี้โอ้ยมีแต่ตัวงามๆเด้อบัดนี้
นั่นได้แล้ว
หลังหมู่
นี่ค่ะ
โอ้โห มีกระดิ่งใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหมู่เว้ย
มันสิอั่นวงใหญ่เขาเจ้าสิเจาะรูอั่น
เลย
ไก่เนาะค่ะเนาะสิ ใส่แมวใหญ่ตัวใหญ่ๆได้พู้นล่ะมื้อนี้เลาก็เลยมาตัดออกนี่ใส่ได้แล้วจักแร้นน้อยโบสีแดง ผูกโบสีแดงนี่แม่มัน <laughs> คือกัน คือกันเลย สีดำกับขาวผสมกันอีก2ตัวตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่งสีขาว ดำล้วนขาวล้วน ค่ะ You happy? <laughs> หมาน้อย <laughs> แล่นนำแมวพะนะค่ะว่าแม่นแมวเพิ่น
ตัวเข้าบ่แม่นจ้า
มีแมวน้อยตัวหนึ่งใหญ่กว่าซุมน้อยๆอยู่นี่อยู่จักหน่อยค่ะเพิ่นแล่นนำ มันออกไปหนทางว่าหั้นรถ
บ่เป็นหยังให้แม่น้อยเบิ่งหนทางอยู่
จ้าจ้าน้อยเบิ่งหนทางอยู่เก่งๆ เอาสิแล่นลัดไปเอาแมวพะนะคะ ย้านรถเหยียบติล่ะ ย้านรถเหยียบมัน แมวน้อยมันขวมไปขวมมา มันอยู่ซอยเนี่ย ซอย 27 นี่ ซอยถัดเข้าไปนี่ ฮัลโหล มักแมว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเที่ยวรุ่นไปซื้อของเล่นมาให้มันนะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่สิสั่งออนไลน์ดอก เพราะว่า เอ้า อยู่วันช็อปมีบ่ก่อ บ่ได้หาเด้เนาะ เมื่อวานนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน บ่มีจั่งสั่งออนไลน์เอา
น่ะกินนมแม่แล้วไปกินหัวอาหาร จ้ะ มันก็เลยโครงสร้างมันก็เลยใหญ่กว่า
จ้ะ ตัวขาวๆ เขา
นั่งถ่าตั้งโดนโดน เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็บ่ได้ลุกมัน น้องแมวแหม
จ้า
มันบ่ให้
อ๋อ บ่ให้หมายถึงว่าบ่เบ่งออกมาเลยติ
บ่เบ่งออกมา นั่งถ่าตั้งบักโดน
ได้บ่บัดนี้
บ่
เอ้า
แสดงว่ามันออกมา มันก็กินน้องมันเลย
กินแล้ว
แม่น
เมียบ่นี้เมีย
แสดงว่าออก
นำเข้า
นำเข้า
สีขาวที่อยากออกมา
สีขาวอันตัวเถิก มีตัวเถิกตัวเดียว ตัวแม่สอง ตัวดำๆ กับตัวด่างๆ
เอ้ย
ตัวเมีย แม่มันสีม่วง
นี่จักรแลนหน่อย นี่ครูเหมือน นั่นน่ะ ถ่ายรูป นั่นน่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป
สีดำได้สีเหลือง ตัวนี้อยู่ในเฮียนแล้ว อยากออกมาเดี๋ยวนี้ น้ำข้าว นี่เด้ ตัวนี้เด้นี่
ตัวนี้ดี
ตัวนี้สิลงไปเล่นน้ำ
ตัวน้ำเศร้าได้แล้ว เออ ตัวน้ำเศร้า
เจ้ามาซื้อลูกโป่งมัน ก็ไปทะเล่นน้ำพร้อมเด้
เออ ลูกโป่ง
ลูกโป่งน้ำเพิ่นว่า
ลูกโป่งน้ำเลย ป้าป้า ป้า ป้า มีจอเขียน สบายดี
แล้วถ่ายรูปแล้ว โอ้ย ไม่มี ไม่มีของ
ตัวน้ำตาจ้า เพิ่นน่ะเพิ่นอมยิ้ม สิยิ้มก็ยิ้ม สิอมยิ้มก็ยิ้ม ก็บ่ยิ้ม
ยิ้มก็บ่ยิ้ม ก็พอเพิ่นน่ะ ยิ้มก็บ่ยิ้ม อมก่อน
ฮุบ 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 สิยิ้ม
บ๊ายบายค่ะ มาแล้ว บ๊ายบายแมวหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกัน บาย
มา
มาเถอะ ไปยังไปยังไปยัง แพนกลับไปเล่นน้ำต่อ
FC มาเล่นน้ำนำแม่มาเด้อ
เยอะมากค่ะ FC มาเล่นน้ำนำแม่มาเด้อจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยว Emma ถ่ายใหม่จ้า มาหน่อย นั่น โอเค